รอจนโดมเหรอ
ลูกก็ได้ดีอยู่ค่ะแล้วก็
ไม่ไม่ไม่คือวันเนี้ยหยุดแต่ก็อยากมาถ่ายน้องเฉยๆไง
มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง ธิดา
หายไปเลย
ธิดา
เหมือนก็หนูก็
ที่ได้นะ
ธิดาโอ้โห
ถ้าจะมาก็อย่างเงี้ยอ
อันนี้ขวัญหรือเปล่าคะ
ย่างเมื่อ2
ใช่
เดี๋ยว
อาทิตย์ก่อนเนี่ย
คือเรา
ก่อน
โอเคแม่เขาตามน้องตามมาให้ไปช่วยจัดดอกไม้งานย่า
คอยช่วยเหลือกันนะ ค่ะก็ติดตามได้ทางช่อง 7สีเหมือนเดิมค่ะก็
เออโอเคก็เราก็เลยไป
ครับ
ฝากติดตามชมด้วยนะคะ
ก็คือไปค้างที่เพชร
โอ้ยเยี่ยมมาก
แล้วก็ก่อนทิ้งท้ายนะคะเดี๋ยวให้คุณขวัญ
ถ้าอย่างเงี้ยเราไปแต่ถ้าแบบ
คุณขวัญนะคะฝากอะไรสักนิดหนึ่ง
ถ้าตามงานที่ไม่ใช่อย่างเงี้ยแล้วเราไปวิ่งตามหนูไม่อยากวิ่งแล้ว
ค่ะก็วันนี้เป็นวัน Mother Day นะคะก็
เราเบื่อแล้วเริ่ม
บางทีเราไปแล้ว
ยังไงขวัญอยากให้ลูกๆทุกคนเนี่ยคือเรามีคุณแม่คนเดียวเนอะ
เหนื่อยไปแล้วอยู่ๆลงเวทีแล้วกลับ บางทีเรา
วันนี้ก็เป็นวันพิเศษของเขาก็ขอให้
เฮ้ย เป็นใคร
วันนี้มีโอกาสพิเศษที่นี่เป็นไงที่ขวัญยืนอยู่แล้ว
เมื่อกี้มันก็ไปแนะนำมันจะเนี่ยเราก็คุณครูเนี่ย
ครับผม
เนี่ยค่ะบอกให้คุณพ่อคุณแม่มาคนไหนคุณแม่ไม่อยู่ก็โทรศัพท์ไปหา
เป็นแม่นม บอกแล้วไงอย่าบอกชื่อ
อืม
เพราะว่าเชื่อเลยค่ะว่า
แบบชอบแนะนำเราไม่ชอบแบบว่าความเป็นครูเงี้ยยังบอกพี่วันแล้ว
ยังไงวันนี้เป็นวันพิเศษที่สุดในรอบหลายๆปีเลยก็ว่าได้ค่ะ
ใช
ตา
่
อย่าทำให้วันนี้เป็นวันแบบว่า
ยากแล้วหนูไม่อยากจะนี่หนูเป็นครูนะ
แบบเสียเปล่าหรือว่าเป็นวัน